รูปนี้เป็นรูปจนของ การไล่เรือเบี้ยเทียมนะครับ ตาต่อไป ขาวเป็นฝ่ายเดิน รุกขุนหลบ ครับแล้วก็ ขุนขยับไปเพื่อให้เรือมาผูกเบี้ยนะครับ ขุนดำขยับ เรือขาวมาที่ คือขู่ว่า จะลุกจนนะครับถ้า ดำไม่ทำอะไรก็จะถูกลุกจนทีนี้ถ้าดำ คิดแก้ไข ก็ยังไม่รอดนะครับก็ ดำลุก ครับก็ยังจะจนอยู่ดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ